สวัสดีผู้ที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาเปิดไพ่นะคะ หัวข้อวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในอีกสามวันข้างหน้านี้นะคะ คุณจะได้พบได้เจอสิ่งใดนะคะ ต้องขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ แม่หมอก็เปิดช่องมาอยากจะส่งกำลังใจนะคะ เป็นพลังบวกให้กับทุกคนนะคะที่ได้มาชมคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะได้ชมคลิปนี้ในปีนี้นะคะ หรือว่าปีหน้านะคะ ก็ขอให้พลังงานดีๆนะคะ ส่งกลับไปหาคุณค่ะ ขอเริ่มสับไพ่เลยนะคะ อืม กระโดดออกมาเลยค่ะ ไพ่นะคะ Fly Tom นะคะ Fly Tom นะคะ เดี๋ยวเรามาบอกความหมายกันนะคะ วันนี้แม่หมอจะหยิบไพ่นะคะ มาทั้งหมด ห้าใบนะคะ กำลังดีเนาะ ไพ่ใบที่สองนะคะ Sea Queen นะคะ Sea คือธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำในที่นี้ก็คือถ้วยค่ะ ราชินีถือถ้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ The Lover ค่ะ โอ้โห อยากกดระฆังมากเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ โห ขออนุญาตหยิบระฆังก่อนนะคะ ระฆังมาแล้วค่ะ ระฆังมาแล้วค่ะ โอ้ อีกสามวันนี้นะคะ ตายแล้ว จะเจอเรื่องอะไรคะ โอ้โห ใจฟูเลยนะคะ ไพ่ใบที่สี่นะคะ ไพ่ Strength ค่ะ โอ้โห ไพ่ Strength นะคะ โอเค อีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่ใบที่ห้านะคะ เป็นไพ่ Sky Queen นะคะ Sky ก็คือเป็นธาตุลมนะคะ ธาตุลมในที่นี้ก็คือธาตุเป็นไพ่ดาบค่ะ ราชินีถือดาบนะคะ โอ้โห ไพ่ออกมาแบบว่าทรงพลังมากๆนะคะ มาค่ะ สำหรับใบแรกนะคะ ไพ่ไฟทอมนะคะ หรืออัศวินถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้าเนี่ย คุณก็จะเห็นว่า ตัวคุณเองนะคะ ก็จะมีความ มุ่งมั่นนะคะ มีความทะเยอทะยานในการที่จะไปถึงเป้าหมายในการทำงานดูสิคะ ถึงแม้ว่านะคะ ภายนอกภายภายนอกตัวคุณนะคะ จะมีเปลวไฟเปลวเทียนนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถหยุดหยุดพัก แต่คุณไม่หยุดนะคะ คุณยังเดินต่อไปด้วยความรู้สึกว่า โอ้โห ฉันต้องการที่จะไปถึงเป้าหมายอะค่ะ คุณจะไม่หยุดเดินไปนะคะ อันนี้เป็นการบ่งบอกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่แกร่งมากๆนะคะ แล้วเมื่อมาดูนะคะ ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สองนะคะ อันนี้ก็คือราชินีเอ่อราชินีถือถ้วยนะคะ ราชินีถือถ้วยเนี่ย ก็มองมองสิคะว่ามีความแบบสงบนิ่งนะคะ ดูสิคะ มีความเยือกเย็น มีมีความ เรียกว่านะคะ มีมีสภาวะอารมณ์ที่ นิ่งมากนะคะ ดูจากรูปนะคะ ยืนเขาเรียกว่านั่งมองสังเกตการนะคะ แบบไม่ไม่เกรงกลัวนะคะ ใบแรกเนี่ยบอกว่ามุ่งมั่นไปถึงเป้าหมาย แต่ขณะเดียวกันนะคะ คุณก็เป็นคนที่ไม่ได้ตื่นเต้นกระโตกกระตาก กับเเหตุการณ์ภายนอก เพราะคุณมีสภาวะอารมณ์ เรียกว่าเป็นแบบราชินีถือถ้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนค่ะ คุณจะบรรลุเป้าหมายของตัวคุณเองเรื่องงานนะคะ อันนี้คือมุมมองออกมาเนี่ยก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานใช่ไหมคะ แต่ทว่า มีเรื่องอะไรคะ มีไพ่ The Lover ขึ้น ซึ่ง คุณอาจจะคิดว่าไพ่ The Lover เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักอย่างเดียวนะคะ แต่แม่หมอจะบอกว่าไพ่ The Lover เนี่ยยังแปลถึง การมีทางเลือกนะคะ มีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาให้คุณนะคะ ได้เลือกนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ทำงานมุ่งมั่นแล้วใช่ไหมคะ พอคุณมุ่งมั่นเนี่ยรับรองคนเห็นศักยภาพของตัวคุณนะคะ คุณจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาในเรื่องงาน อาจจะมีคนมาติดต่อเสนองานให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจุดที่คุณจะต้องเลือกแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าคุณอยู่แบบท่ามกลางนะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ อยู่ในจุดที่ดี คุณไม่ได้มีความรู้สึกที่ว่า โห มันมันเหนื่อยนะคะ เพราะตัวคุณอะมีจุดที่เขาเรียกว่าสภาวะอารมณ์ที่นิ่งนะคะ ดูแบบ ไม่ตื่นเต้นนะคะ ดูเป็นคนแบบใครมาไงเหรอ ฉันจัดการได้นะคะ คือเอาอยู่นะคะทำให้ตัวคุณฮอตฮอตในเรื่องงานนะคะ ซึ่ง พอมาดูอีกทีอีกไพ่นะคะ อีกใบหนึ่งไพ่ The Strength นะคะ อันนี้คือฟันธงไม่รู้กี่ธงแล้วนะคะว่า โอ้โห ความที่คุณมีความเข้มแข็งนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จุดไหนอะตัวคุณก็สามารถที่จะควบคุมนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าไพ่ Strength เนี่ยคือเป็นไพ่ที่แบบคุณมีอำนาจควบคุมผู้อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานของคุณอะ smooth แน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวคุณน่ะ มีเขาเรียกว่าจิตวิทยามีการพูดนะคะ ที่ผู้อื่นเนี่ยยอมรับนะคะ ดูสิคะแววตามองแบบไม่ลดละนะคะ มองขึ้นไปนะคะ แบบไม่ได้ มีความสะทกสะท้านอะไรทั้งสิ้นนะคะ อันนี้แม่หมอก็ อ่านไพ่ให้กับทุกคนนะคะ และสุดท้ายค่ะ ไพ่ Sky Queen นะคะ ไพ่ Sky Sky Queen นะคะ อันนี้ก็เป็นราชินีถือดาบนะคะ คุณจะเห็นว่า แน่นอนแหละความเก่งของตัวคุณนะคะ ที่ ใช้ชีวิตมาช่วงเวลาหนึ่งมีประสบการณ์นะคะ คุณมีทางเลือก คุณรู้สึกจิตใจคุณเข้มแข็ง แต่ขณะเดียวกันนะคะ คุณก็มีความคิดที่มีการวางแผนอนาคต ข้างหน้าเนอะว่า เอ๊ะ ฉันจะทำอะไร ฉันจะเดินต่อทางไหนดีนะคะ ดูสิคะ การที่ ในรูปเนี่ย ยืนอยู่ตรง ยอดไม้เนาะ คือที่สูง คือเป็นคนที่มองการไกลนะคะ ดูสิคะ มองเป็น เป็นคนที่มองการไกล ซึ่งตอนแรกนะคะ เรามองว่า อุ๊ย ไพ่ The Lover ขึ้นนะคะ เป็นเรื่องของความรักนะคะ แต่กลายเป็นว่าทั้งสี่ใบนี้นะคะ ทั้งสี่ใบนี้นะคะ สื่อไปถึงเรื่องงานทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในอีกสามวันข้างหน้านี้นะคะ แม่หมอนะคะ ขอทายเลยค่ะว่าคุณจะได้รับ ข้อเสนอเรื่องงานเข้ามานะคะ ซึ่งหากใครนะคะที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ แล้วรู้สึกดีมีพลังนะคะ แม่หมอขอส่งพลังให้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็ดูสิคะว่าชีวิตคุณนะคะ อาจจะผ่านความยากลำบาก อาจจะผ่านปัญหา อาจจะผ่านคำพูดอารมณ์ของผู้คนที่อยู่รายล้อมมาแบบทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบคุณไม่ไหว นะคะ แต่จริงๆแล้วตัวคุณคือ strength ค่ะ strength นี่คืออะไรคะ คือฉันเอาอยู่ ใครเข้ามาหน้าไหนฉันเอาอยู่นะคะ ซึ่งแน่นอนการที่เราจะ เอาเอาอยู่เอางานอยู่นะคะ คือเราก็จะต้องมีสภาวะอารมณ์ของความเป็นราชินี ราชินีถือถ้วยใช่ไหมคะ ที่มีความเรียกว่ามีเหตุผลนะคะ มีมีความหยิ่งทะนงในตนนะคะ รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้ความสามารถนะคะ ก็ทำให้คุณน่ะมีคนมาสนใจมาเสนองานนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละที่แม่หมออยากบอกให้คุณนะคะว่าโอเคคุณทำงานเยอะนะคะ เป็นคนเก่งก็จริงนะคะ แต่ก็ขอให้คุณรู้จักการผ่อนคลายพักผ่อนนะคะ อย่าเคร่งเครียดจนเกินไปเนาะ เพราะว่าแน่นอนค่ะ เวลาที่เราทำงานจริงจังเนี่ย มันจะมีความเครียดทำงานเกินเวลาเกินไปบ้างนะคะ วันเสาร์อาทิตย์หรืออะไรเงี้ย ก็ขอให้คุณนะคะ ผ่อนคลายตัวเองนะคะ เอาเวลาที่อยู่อะค่ะ ที่อยู่พักเนี่ย แบ่งให้กับคนรอบข้างนะคะ ไปทำสวนปลูกต้นไม้นะคะ ไปทำให้ชีวิตคนนะคะ มีพลัง มีพลังต่อไปเนาะ เพราะว่าถ้าคุณทำงานอย่างเดียวสู้ตลอดนะคะ เป็นแบบเขาเรียกนะ ว่าฉันแบบสู้แบบทำทำตลอดอะไม่ไม่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเนี่ย แต่จริงๆตัวคุณนะคะ ก็ต้องรู้จักพักผ่อนเนาะ ไพ่ The Lover เนี่ยก็มาแบบ อ้าว ถ้าคุณมีคนรักอยู่อะค่ะ ก็เอาเวลาแบ่งให้คนรักบ้างนะ ไม่ใช่ว่าทำงานมุมุมุอย่างเดียวนะคะ มุมานะอย่างเดียวนะคะ วันนี้แม่หมอก็ทำคลิปนี้นะคะ หวังว่าใครที่ได้รับพลังงานดีๆ ก็รับไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่หมอจะมาทำคลิปใหม่นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ